สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมันยังไงพา อ่อมกบจ้า ตัวหนึ่งตัวใหญ่วันมีเพิ่มเลยเนาะ
จ้า ตัวเดียว
ตัวนี้ก็ฝนตกจ้ามาอีกแล้วแล้วก็กบมันออกเนาะไม่ยิด
แม่น
เขาก็สิมาออมจ้าบัดที่นี่ปิ้งก็สิบ่อิ่มก็ได้ไม่ยิดเลยออมจ้ามื้อนี้
แม่น
เฮ็ดตัวเดียวบ่ใหญ่แล้วจ้านี่เฮาได้ถ่ายเห็นเมื่อวานนี่เนาะ
จ้า
เขาอย่าว่าเฮาอย่าเว้าสวนกันว่าซั่นฟังบ่รู้เรื่อง ก็สิ ให้แม่เว้าก่อนก็ได้จ้าส่วนมาก ขั้นตอนแรกเขาก็สิมาตำบักพริกกระเทียมจ้าพริกก็เป็นพริกแห้งจ้ายังแม่ยังบ่ฟงบ่
แม่น
มันยังสิแบบดับคาวจ้าพริกแห้งมันสิคล้ายกว่าพริกสดเฮา ตำพริกเลย เอ๊ะตำกันบ่มี ทั้งหอมแดงกระเทียมตะไคร้ซอยเรียบร้อย
ตำคือกัน
โอ้มะเขือพร้อมบ่มีเฮ็ดซื้อบ่นี่
แม่น มะเขือ อั่น ซื้อมา มันเหลือเท่านี้
มาแข่งเก็บเองเนาะ
แม่น ฝนตก
เครื่องปรุงเฮาก็สิมีเป็นข้าวเบียร์ข้าวมาบ่เอ้ยเครื่องปรุงว่าซั่นเอามาตำบ่นี่
แม่น สิตำใส่นี่ล่ะ
เครื่องปรุงก็สิมีเป็นผงชูรสน้ำปลาจ้าน้ำปลาร้าเฮา แม่บอกว่าที่ร้านเลยบ่นี่มี
แม่ก็เอาไปเผาแล้วจ้า เผาแล้วก็เอาใบตะไคร้มาถู
ถูตะไคร้อะติ
แม่น
ดับคาวบ่
อุ๊ย ทันละผักอีตู่ออกมาอยู่
เอาเมียกมันออก อืม
กับบักพริกหลอ
ผักอีเลิศบ่มีแม่ผักหอมผักกะแยงบ่เคยนี่
จ้า ผักกะแยง อ่อมกบใส่ผักกะแยง
ถูกแล้วเนาะ
ใส่ผักอีเลิศ
หอมได้ไหมผักกะแยงกินตำบักหุ่งก็แซ่บ
แม่น
แต่มื้อที่มื้อนี้แม่เฮ็ดไปซื้อตำบักหุ่งมาแม่เฮ็ดเพิ่นบ่เปิดเอ้ยเพิ่นบ่ขายแต่มื้อนี้
เพิ่นขายข้าวปุ้นมื้อนี้
เพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นก็เลยบ่ได้ขายตำบักหุ่งเนาะ แล้วก็ซื้อมากินรสข้าวปุ้นก็ได้
โอ๊ย มันสิตัดอ่อมกบ
เออเนาะ ตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งนั่นล่ะแม่เฮ็ด เราก็เอาพวก กระเทียมหอมแดงตะไคร้จ้าซอยเรียบร้อยใส่ลงไปเลยคือได้ใส่ทีหลังมีด
ไม่ มันจั่งแหลก มันจั่งบ่ฟุ้ง
จั่งเป็นน้ำเนาะพวกอั่น
แม่น
หอมแดงกระเทียม
ต้องตำบักพริกก่อน บักพริกมันหยาบ
อืมจั่งว่าฟักแต่มาหยังออกบ่นี่มีด
เอาออกตั่วลูก เอาขี้เอาหยังมันออก เอา อั่น กระเพาะมันออก
อืมแนวอื่นบ่ได้ออกแม่นบ่
บ่
หัวกับฟักใส่นำกันเลย
กระเพาะอีหลีบ่ได้เอาออกเดะลูก แม่ อั่น เอาซุมอยู่ในกระเพาะมันแหมออก
อืม
ขี้มันก็ว่าได้
จ้าในนี้ก็ตำมุนเรียบร้อยแล้วว่ามีแม่ส่ำนี้เนาะ
สิเอาไปคั่วซะก่อนซะ
บ่ต้องว่ามุนคักดอกจ้ามันแบบพอมันเข้ากันหอมหอม เราก็เอาเลยเป็นเครื่องแกงจ้า มีได้หยังก็มีได้
ไฟก็ได้ที่แล้ว
ลูกโดดมาพร้อม
แม่น
เก็บต้นเก่าเลยเนาะก็เลยงามๆจ้าต่อไปก็สิคั่วคั่วคั่วใส่หม้อเลย
จ้า ป๊าด เบิ่งแหน่
แต่ว่ามื้อนี้สิตำบักหุ่งจ้าพอดีเข้ากันบ่ได้แม่ตำบักหุ่ง
แม่น
เข้ากันเนาะอีสานบ้านเราเนาะ
จ้า
ขาดตำบักหุ่งบ่ได้จ้าบ้านน้องเนยต้องได้กิน
กินเป็นแจ่ว เดี๋ยวอย่าพึ่งแม่เอาใส่น้ำมันก่อนนิดหนึ่ง
บัดซั้นน่ะถือตามมีดไปเด้อจ้าตามแม่ครัวไป
แป๊บเดียวให้มันกลิ่นฉุนฉุนขึ้นก่อน
อึ๊บ
กลิ่นตำดังตึ้งโลด
กึ่งฉุนๆเอาน้ำมันใส่หน่อยบ่มีดมันจั่งสิมันเนาะ
แม่น บ่มันเคี่ยงแกงเราสิหอม
แค่ในขัวแล้วง่ายๆขัวเครื่อง
แม่น
อุ้ยไฟไหม้ขึ้นมาแรงเลย ไฟแรงดีแท
จืนจ้ามื้อนี้ฝนลิ้น
โอ้ แนวอ้อยอย่างเพิ่นไหมแนวอ้อยอะนะเพิ่น
ใกล้สิเบิดแล้ว
เอาเบิดออกฟืนแม่ว่าจะฟืนใส่ มันจืนจ้ะฝนมันตกเบิ่งแหน่พวกฟืนพวกหยัง อันนั้นฟืนจากตะแคงบ่มี อายเป็นซอ
จ้าลอกออก
อายเป็นซ่อมตะแคงไหมอะจ้า
ซาเล้งพังบ่ทันละแก่ใหม่มาเลยบ่ทันแล้วตะแค
อืม แต่ว่าเตียเบิดแล้วเนาะแม่เนาะไม่ไม่วะ
จ้า
เฮียงฟ้าคือนางปีนหูญาติฟ้าห้องบ่
หอมเลยเด่นเนาะ
โอ้เลยมีแมวเลยหอมล่ะ
หอมชูดเลย
มันก็เอากบหัวใส่เลยจ้าบ่ได้กินโดนแล้วจ้าเมนูนี้กบทำไมมันย่างมันดีเนาะ
หอมให้แซ่บๆแม่นอุ้ยขี้จาม
อืมฉุนกินฉุนกินพริกฉุนแฮง
<coughs>
น่ะจ้าเมนูแซ่บๆหากิน
หวานอยากใหม่ๆจังหน่อยจานจังหอม
มันว่าหากินง่ายก็ง่ายว่าหากินยากก็ยากได้มันหยิบ <laughs> ถ้าไม่มีวัตถุดิบก็บ่ได้กินง่ายจ้า
เตรียมน้ำมัน เตรียมน้ำเพราะว่าใส่จังหน่อยก่อน
เราก็เป็นเมนูง่ายๆ หากินนำบ้านเฮาบ่ได้ซื้อมาแม่แนวสิ
บ่ได้ซื้อจ้า
อืมหาเอาเนาะฝนตกบ่ได้กินอึ่งให้แม่ต้มอึ่งเนาะวะ
แม่น โอ๊ย มันแพงอยู่ตลาด
มันมี มีบ่แม่ตลาดบ้านเฮาอึ่ง
ใช่ ทางเขาอีหลีมันมันบ่แพงค่ะ
บ่มีมันบ่ค่อยมีกับอันเห็ดเผาะบ่ได้กินเลย
ว่ามันมันยามมันเนาะลูก
จักแล้วคิดอยากไปทาล่ะ เห็ดปวกเห็ดหยังกันแม่มี
จักหน่อย
อันบัดมีมีกินจนเบื่อได้มีเฮ็ดหาบ่มีก็บ่มีเลย โอ้ยยังเก่าน้ำล้างครกจ้า
มันแหมๆมันแหมๆจักหน่อยก่อนจ้ะ
แม่ก็ถือมือเดียวได้มีบ่หนักกว่า <laughs> โคกบางใหญ่หนึ่ง
เนี่ยชิ้นเนาะ
อ้ายว่าหยังมีเฮ็ด
จัก
อิหยังอ้าย
อยู่หั่นล่ะบ่เห็นได้
หาหยัง
หาควยหนู
อืมอุ้ยแดดมาล่ะมันตกแดดออกตอนนี้ เอาเลยแม่แม่เทใส่เลยแม่พอแล้ว
มันแหมๆ
เหนียวขัวใส่แกงเครื่องแกงมันจังสิบ่คาวจับข้าวให้มันแบบเครื่องเขาอะ เนื้อกบเฮา
ฟ้าฮ้องหึมๆนี่จ้ะ
อุ้ย พ่อป่านเมื่อวานนี่จ้ะมีถามน้องเนยแหมเนยเนยว่าฝนสิตกบ่ว่าซั่นแล้วว่าตกฮ้อนคักปานนี้ว่าซั่นเพิ่นก็บ่ฟังได้ติไฟแมงไปเปิดบ่แม่เย็ด อันนี้ก็แล่นแทบบ่ทันจ้ะ
บึ้มๆมาเลยติ
แม่มันบึ้มมาเร็วเนาะ เนยแล่นเก็บมันอันลำโพงแทบบ่ทัน อีแม่ก็บ่ได้กรีดยางเลยเนาะฝนตก
จ้ะมึงแม่สิปรุงได้อบัดทีนี้
ปรุงกันเลยติบัดทีนี้ แม่ว่าถ่ายมันเดือดก่อนบ่แม่เย็ด
ปรุงไปเลย
อืมเดี๋ยวไปเขาก็มาปรุงกันเลยใส่น้ำปลาแดกบ่มีนัวๆข้นๆอืมตำหุ่งน้ำสิตอนนั้นจะมีเจสิ
อืมทัพพีหนึ่งเลยเนาะเนยเต็มๆเลย แม่น
วงเล็บไปเด้ นี่ยังฟังเอาคือไปนั่งตากแดดสั่นฟังเขาไม่ให้หุ่มแม่ฟังเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิใส่มะเขือกับบักพริกนะจ้ะก่อนเนี้ยมันอัน
อืม
สุกยากกว่าผักอยู่
เนาะน้ำสุกน้ำสุกว่ะมาแข่งกับมะเขือล่ะต่อไปก็ใส่น้ำปลาจ้าผงชูรสยัดใส่เลยมันชูรสแล้วพอดีมันขึ้นมา
โอ้ย ให้มันนัวในนี่เลยทีนี้
แม่นก็สิชูรสเนาะคำว่าชูรสมันก็สิให้รสเฮาแซ่บขึ้น คนเลยจ้าบัดทีนี้ คนคนคนก็เลยเดือด ต่อไปก็เอาลูกโดดกับมะเขือใส่ลงไปเลยผักอันนั้นก็แยงใส่อยู่ท้ายบ่มีก็ปัก
ง่ายๆเนาะ จ้า
ไปเลือดนะ
อืม เก็บข้าวเดี๋ยวมาแข่งยานฝนลิ้นเฮ้ย
เอาไก่บ่ได้ได้ไหมมันตัดเองดิกล่องหลานฮอนเนี่ย
เนี่ย อึ๊บป๊าดสีเป็นตาแซ่บ
อืมแล้วไปร้อยมันได้เดือดแล้วไหมน้อยมันสุกแล้วเนาะ
จ้า
ให้เสียวผักใส่จ้า กูแดดขึ้นพุ่นน่ะ ไม่เห็นปีจ้าก็ยังกินนี่มีแต่ปีหน่อยไหม
น้ำบักหอยมาต่ำบ่
อุ้ยบักคุงกับมีขึ้นหน่วยใหญ่แถมมีแม่ ทั้งบักคุงทั้งปีปีสองปีเลย คึมคึมพุ่นน่ะว่า ต่อไปก็ร้อยให้มันสุกเลยจ้าบัดที่นี่
จ้าให้มันสุกกันมาสิ
นี่แม่เพิ่นก็เพิ่มข้าวเบียร์บ่ไม่เฮ็ดเอาลงไปแล้วจ้าเมื่อกี้เรียบร้อย
แม่น มันเป็นอัวรั่วจะได้เพิ่มน้ำใส่ผัก
นั่นน่ะข้าวเบียร์เฮา สังเกตเห็นบ่เนาะ <laughs> บ่ได้ท่าตอนมันเทเผือกเลยเมื่อกี้กดถ่ายบ่ทันจ้า
แต่ลงก่อนบ่
แม่น แม่มันคือบ่เตรียมแล้วล่ะแม่เฮ็ด
น้ำใส่จักหน่อยจะใส่ผัก
หึ ยังก็
น้ำใส่จักหน่อยจะใส่ผัก
โอ้ไม่ต้องใส่หลายก็ได้มีแม่นี่ก็หลายเด้
พอแล้วบ่ลูก
แม่นพอแล้วแล้วว่า
มันเดือดก็สิได้ใส่ผักเลยล่ะจ้า
เพราะว่าเพิ่มน้ำหน่อยแล้วจะใส่ผัก
มันเดือดเดือดก็คือ
ดูนะ เจียมแกงงามงามมีแม่เป็นมันเป็นมันเนาะใส่มันตีใส่ตอนขัว
เสียความเด้ ใส่น้อยๆมันก็แห้งไปเบิดแล้วล่ะลูก
กบมันมีมันบ่มี
มีตัวลูก
อืมผักไงก็ไปซอยเรียบร้อยจ้า ใส่เลยครับ
นี่ผักกระเนียงผักอีตูจ้ะผักอีเลิศผักบัว
แม่นมีอธิบายตอนแรกเลยเขาก็ใส่ลงไปเลยจ้าบัดทีนี้
ให้มันเดือดก่อนลูก
หมออยู่คือฮ้อนหั่นล่ะมีด
อันอันแม่เพิ่มน้ำมันยาหันเด้
อืมแม่ได้บ่เดียดเนาะ
เพิ่มข้าวคั่วเบิ่งมันสิเป็นอัวรั่วเด้บัดนี้
ตอนงานแม่ซั่นนี่อะ
แม่น
จ้าต่อไปเราก็ใส่ผักลงไปเลยก็ได้ที่เดือดแล้วมีดพุ่นน่ะไฟเฮา
จ้ะ
กำลังลุกกำลังฮ้อนจ้า
ใส่พร้อมกันเลย เพราะว่าบ่เฮ็ดผักเปื่อยเด้เพราะพอหอมๆ พอสุกๆนี่ล่ะ
อืมบ่ต้องออกคักดอกมีดแม่แล้ววะ ต่อไปก็รอมันแวบๆลงจ้า ก็กินเลยบ่มีด
จ้าก็สิไปตำบักหุ่งล่ะจ้าเบิ่งจะเข้ากัน
เราคงบ่ได้ถ่ายเบิ่งแล้วมาตำบักหุ่ง
จ้า
ตำยังไม่ค่อยตำนะมีเนาะตำปูปลาร้าปกติจ้า เผ็ดๆเด้อมีดยำเทื่อที่สองมื้อนี้
จ้า ยำเผ็ดดิ
แม่น
อู้ถ้าเบิ่งเบิ่งบัดเฮาสิปรุงเลยเป็นตาแซ่บแท้
จ้าเบิ่งตอนสิปรุงกินเนาะแม่เนาะบัดทีนี้
มันบ่อ้วนรั่วแม่ว่าสิใส่น้ำจักหน่อยอยู่
มาเล็กน้อยโลด
เอาน้ำมาใส่
เน้นผักเนาะมื้อน่ะ
จ้าเอามาใส่อีกจักหน่อยก่อน
กบตัวเดียวเครื่องหม้อโลด ใส่น้ำใส่ผักแหน่มันก็หลายแล้วเนาะ
อันอันนี้ข้าวเบียร์มันเลยอันอืดขึ้นแม่ลูกที่กินก็หลายอยู่นั่น ใส่ซ้ำนี้ละ
อืมพอแล้ว จ้าแล้วไปก็รอให้มัน ผักมันแวบบ่แม่ผักมันสุกหน่อยเนาะแล้วก็ไปกินกันเลยจ้า
แม่น แม่ใส่น้ำปลาอีกหน้อยนึง
มาชิมแล้วบ่
แม่เพิ่มน้ำเด้
โอ้พอแล้วแม่พอแล้วอย่าใส่หลายอย่ามันเค็ม
<laughs>
เค็มแล้วแก้ยากว่ะ
จ้า
เออ
แค่นี้ละจ้า
จ้าไปก็สิไปกินกันเลยจ้า นะ
แป๊บนึงเนาะลูก มันลูกโดด
ไปเบิ่งจักหน้อยจ้า
อืมแซ่บอีหลีเนาะ
คุณนะ จ้าก็ไปกินกันเลย
หอมคัก หอมทะลุจอ
สวัสดีจ้ามากินกันจ้าบัดนี้เรียบร้อยแล้วบ่แม่น
สวัสดีจ้ากินอ่อมกบแกงหน่อไม้มันขึ้นเด้เนี่ยแม่อุ่นใส่ผักกะแยงอย่างดี
มันเหลือแล้วอ่ะ
เห็นแมน
เมื่อวันนั้นก็บ่ได้ใส่
มื้อวานนี่ใส่อันผักขา
อืม วันจะได้บักขาที่มี
เอิ้นอ้ายบ่ลูก แม่นมื้อเช้านี่อุ่น
เอาชิมมันก่อนทำไมแซ่บบ่เนาะ
มื้อมื้อเช้าดอกบางยาหั่นล่ะ อ้ายบ่ทันกินดอกลูกเอามากินเลยเฮา แกงหน่อไม้สุดยอด
อืมแซ่บอยู่ลองมาแซ่บอยู่
แต่ว่ามื้อนี้ กบเด่นเด้มื้อนี้เฮ็ดใหม่ๆร้อนๆ โอ้ หอมเหรอฮะ
ดีมีแม่ไอ้เฮ็ดหมู่บ้านนี่มันมืดเนาะตอนเฮ็ดตอนกินเนาะ
ลูก โอ้
วันทายตอนมืดโพดจ้าไม่ได้ตะเวนเลยมันยังมีแสงเนาะ
ตอนนี้บ่ายสองเนาะ
อืม
กินข้าวเที่ยงจ้ะ
อืม อืม
อืม
พักกูงไม่ไม่แน่เนี่ยพักมาพัก
ผักเมกจ้ะผักบุ้งผักกะแยง
ไว้ไปซื้อจ้าบ่เปิดซ้ำที่แม่จะบ่ขายซ้ำดิ
กะหล่ำ ว่าแม่ตำบักกะแซ่บอยู่
อืมอืมใช่เลย มีปูวะ
ปูอันหาบ่เห็นว่ะแม่ อีน้องฟังเล่น
อืม เฮ็ดจะไม่หยุด เสียเสียได้ยังเจ็บท้องตำหูก่อน อืม
อืมเป็นหยัง
อืมเนาะ แซ่บเนาะ
แซ่บอีหลี
ผักหลายๆจ้าเน้นผักของนี้
บ่แม่นกบตลาดเด้จ้ะกบหาเอา
บ่ไม่งั้นคือบ่ได้เป็นกบซื้อมาแม่
แม่น
อ้าวกบนาเฮา
เอาเอาลูกเอา เอาเอา
มันโตจะยิงได้ไหมล่ะว่า โอ้ยเสียงรถเหรอ
ลูกโดดไหมแกงหน่อไม้ โอ้ลูกโดดพักไว้ก่อนเลย
อืม
เผ็ดแฮง
อีหลี
เอาผักเลือดหอมเนาะ
ป๊าด ลูกโดดไปไหม อืม แสดงว่าลูกโดดด้วยมันยึด เป็นโดดทักแท้
สีขาวซะเด้อเผ็ด
อืมมึงอะลูกโดดแม่แล้วนะแซ่บ
มากินแกงหน่อไม้ก่อน
ให้ฉันมีลูกโดดแม่ไหม คือรถตัวนี้ มันก็เป็นเมนูง่ายๆแม่เนาะเฮ็ดแป๊บเดียวอะ
แซ่บแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ปลา
โดนน้ำยังอะไรเนี่ยโดนแล้วงวดแล้วกลับ อืม เสียแต่ไปถ่ายตอนฟักให้เบิ่งจ้ะ บางคนก็บ่อยากเห็นตอนมันตายแล้วแม่ มันสิว่า บ่กล้าเบิ่งอะนะมีแหละก็เลยแบบตอนมันฟักแล้วจ้ะมาออมเลยเฮา หอม พักอย่างนี้มา ใบยังไง
ผักเมกจ้ะ
ใบเม็ก
นั่น
เยี่ยมยังนี่
นี่ตำหุ่ง
ใช่ครับหมอ
นั่น
สมสมแล้วดิ
กับคนกับก้อยได้เบิด ตำหุ่งก็ได้
อืมกรอบ หอม ป้าของป้าอ่ะ อืม ป้าไม่ค่อยกินมาบ้าง
กินกันเนาะ
อืม
เขาบนหลายนะ
เขาแซ่บมะเขือ
ไม่แซ่บผัก
ผัก
ผักอีเลิศมันนัวเนาะ
อืม ครับ
อืม
อืม อะไรฟัง
ตำบักหุ่งนะ สุดยอดเลย
ฟังกินบ่ได้เนี่ยมีเผ็ดครับ อืม เอ้ย มาจากบัดที่นี่เออว่าแต่แม่แกงหน่อไม้ส้มเขาได้มีเย็ดไหมบ่ลืมได้แม่เย็ด บ่ทุกมื้อจ้ะแต่ว่าไม่บ่ลืม
ยันได้แกงใส่ปลาดุกเนาะ
อืมรู้อยู่ว่าแกงอะไร ข้าวอีกแล้ว
นั่น
โอ้ยขากบไม่ไงแม่ก็ว่าฟักก็ฟักเนาะ อืม
ว่าหุ่นเป็นกระแดกกระดูกแงะ พอรู้แบบนั้นแล้วกินดี
แม่แง่ได้มา
แม่น จะเอา เอาตอนปลาแดกใส่น้ำเด้อลูก
สีจ้ำ ก็ไม่อยาก ฟักยืนไหมเนาะ
ขอน้องเหรอ
บ่บอกฟังเขา อืม จริงเก่งค่ะ มาอีไปนี่ทำไม
อืมกินเบิดก่อน
อืม
กินกินตำมะฮุ่งมาพี่ เอาเลยลูก
ไอ้ลูกโดดมีดไหมเฮ็ดเจนแห้งคุณนะ
ไม่กินอันนึงโดดวันเศร้าอยู่
อืม นั่นอย่างเงา
ใช่เขาเบียนจะเป็นอุหลวงใช่ลูกแม่มัก
เดี๋ยวนี้จำบะแดงแซ่บๆเลยล่ะ
อืม
อืม โอ้ยเราลืมโซ่ตำมือเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มาโซ่
ทำยังไงก็แซ่บเนาะ อืม ซื้อก็แซ่บ
จากคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งจ้าละจ้าเจอกันหน้าจ้าไว้กันบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย